สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อเด้อค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ในการฉีดยาก็สิมีดังต่อไปนี้เด้อค่ะ มีชามรูปไต ถุงมือ ยา เข็มเบอร์ สิบหก กับ ยี่สิบสี่ สำลี แอลกอฮอล์บอน ทรานสปอร์ syringe ค่ะ ก่อนที่สิไปเตรียมอุปกรณ์ในการฉีดยาให้คนไข้ เราก็ต้องล้างมือด้วยเจ็ดขั้นตอนโดยแอลกอฮอล์เจลก่อนเด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการหักขวดยา ก่อนที่เราสิหักขวดยา เราต้องใช้สำลีบอนเช็ดไปรอบรอบขวดยาก่อนเด้อค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการเตรียม syringe โดยใช้เข็มเบอร์ สิบแปด ในการดูดยาเด้อค่ะ ค่ะ และถ้ามีฟองอากาศใน syringe ให้ไล่ฟองอากาศออกก่อนเด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการเปลี่ยนเข็มจากเบอร์ สิบแปด เป็นเบอร์ ยี่สิบสี่ ในการฉีดกล้ามเนื้อเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็สิเก็บยาที่ดูดแล้วใส่ไว้ในซอง syringe ไว้คือเก่าเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็สิใส่ไว้ในเทเด้อค่ะ เพื่อที่สิเอาไปฉีดคนไข้ต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพลสาลีเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สองนะคะ วันนี้จะมาฉีดยาแก้ปวดนะคะ เนื่องจากคนไข้ปวดเอ่อกล้ามเนื้อนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนายชัยวัฒน์ ไตยวงศ์ครับ
ค่ะ คนไข้นอนคว่ำนะคะ
ค่ะ ก่อนที่เราสิไปฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อให้คนไข้ เราก็ต้องล้างมือด้วยเจ็ดขั้นตอนโดยแอลกอฮอล์เจลก่อนเด้อค่ะ ค่ะ ล้างมือเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงมือสะอาดต่อเลยเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็สิเอาอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ไปฉีดยาให้คนไข้เลยเด้อค่ะ ค่ะ ในการวัดก็สิวัดเป็นตัว V แล้วก็สิฉีดไปตรงกลางตัว V เลยเด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการเอาสำลีบอนไปเช็ดบริเวณที่เราสิฉีดเลยเด้อค่ะ ในการเช็ดก็สิเช็ดไปตามเข็มนาฬิกาเลยเด้อค่ะ ค่ะ ในการฉีดก็สิฉีดลงไปตรงกลางตัว V เด้อค่ะ โดยการฉีดตั้งตั้งมุมเก้าสิบองศาเลยเด้อค่ะ ค่ะ ต่อก่อนที่สิฉีดลงไปเราก็ต้องดึงสลิงออกมาเบิ่งก่อนเด้อค่ะว่าสิว่ามีเลือดออกมานำบ่ก่อนที่สิฉีดเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาสำลีแห้งกดลงไปบริเวณที่เราฉีดเด้อค่ะ เพื่อป้องกันเลือดออกมา ค่ะ ในการฉีดสะโพกสิแบ่งเป็นหนึ่งต่อสามในการฉีดสะโพกเด้อค่ะ โดยการวัดจากสะโพกไปก้นกบเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็เช็ดสำลีไปบริเวณที่ต้องฉีด เอ่อ โดยเช็ดตามเข็มนาฬิกาเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็จะฉีดไปบริเวณหนึ่งต่อสอง เอ่อ ของสะโพกเลยเด้อค่ะ ค่ะ ก่อนที่สิฉีดเข้าไปดึงออกมาเบิ่งเพื่อเบิ่งว่ามีเลือดออกมานำบ่เด้อค่ะ ถ้าบ่มีเลือดออกมานำก็ให้ฉีดยาเข้าไปได้เลยเด้อค่ะ โดยการค่อยๆดันยาเข้าไปเพื่อที่สิบ่ให้เกิดการปวดเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็สิเอาสำลีแห้งกดไว้เพื่อที่สิบ่ให้เลือดออกเด้อค่ะ ต่อไปสิเป็นการฉีดโดยการเอ่อวัดสะโพกออกเป็นสี่ส่วน โดยการวัดจากสะโพกไปที่ก้นกบ โดยการวัดสี่ สี่ส่วนเอ่อจากดากงิมหนึ่งเด้อค่ะ โดยจะวัดเป็นแนวนอน แล้วสิเฉียงขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่ง โดยสิฉีด เอ่อ บริเวณที่เฉียงขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็สิเอาสำลีบอนเช็ดไปรอบๆตรงที่ฉีดเด้อค่ะ แล้วก็จะฉีดในแนวทำมุมเก้าสิบองศา ก่อนที่จะฉีดขึ้นไปก็สิดึงขึ้นมาเพื่อเบิ่งเบิ่งว่ามีเลือดเอ่อขึ้นมานำบ่เด้อค่ะ แล้วก็สิดันค่อยๆดันลงไปเพื่อป้องกันการปวด แล้วก็สิเอาสำลีแห้งกดลงไปเพื่อป้องกันเอ่อเลือดออกเด้อค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการฉีดโดยการวัดจากก้นกบเฉียงลงไปบริเวณก้นย่อย แล้วก็เอาสามนิ้วทาบลงไปโดยจะฉีดเอ่อบริเวณด้านข้างของนิ้วชี้เด้อค่ะ แล้วก็เอาสำลีบอนเช็ดไปรอบๆเอ่อตรงที่สิฉีด โดยการวนตามเข็มนาฬิกาเลยเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้รูดหนังให้ตึง แล้วก็ฉีดในแนวทำมุมเก้าสิบองศาค่ะ แล้วก็ดึงเอ่อ syringe ขึ้นมาเพื่อเบิ่งว่ามีเลือดออกมานำบ่เด้อค่ะ แล้วก็สิค่อยค่อยฉีดเข้าไปเลยเด้อค่ะ เพื่อป้องกันการปวด แล้วก็ให้เอาสำลีแห้งกดลงไปเพื่อป้องกันเอ่อเลือดไหลออกมาเด้อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็สิเป็นการฉีดบริเวณกล้ามเนื้อส่วนเดลตอยด์หรือว่าเอ่อกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่เนาะค่ะ โดยการเอาสามนิ้วทาบลงไปใต้กระดูกหัวไหล่แล้วฉีดใต้นิ้วชี้ค่ะ โดยการเอ่อวนสำลีบอนไปรอบๆบริเวณที่สิฉีดก่อนเด้อค่ะ โดยจะฉีดทำมุมเก้าสิบองศา โดยจะฉีดให้จับหนังให้ตึงเด้อค่ะ เพื่อที่สิเอ่อให้ง่ายต่อการฉีด ต่อไปก็ดึงขึ้นมาเพื่อเบิ่งว่าเอ่อเลือดออกมานำบ่เด้อค่ะ แล้วก็ค่อยค่อยดูดเข้าไป โดยการเอาสำลีสะอาดกดไว้เพื่อบ่ให้เลือดออกนำเด้อค่ะ แล้วก็เอาทรานสปอร์ตหรือพลาสเตอร์ติดสำลีไว้บริเวณที่ฉีดเด้อค่ะ และนี่คือสมาชิกในกลุ่มในการจัดทำวิดีโอในคลิปนี้เด้อค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อในคลิปนี้สิเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนบ่น้อยก็หลาย เออพี่น้องซุผู้ซุคนคอยคอยกดไลก์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ